สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์นะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งค่ะทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยมีความสำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของเราเพราะว่าเราเองจะต้องเจอนะคะไม่ว่าเราจะซื้อสินค้าหรือบริการบางทีไปทานอาหารเนี่ยก็ต้องเจอเช่นเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของภาษีแล้วใครที่ทำงานก็แล้วแต่เนี่ยนะคะในแต่ละปีเนี่ยก็ต้องมีการยื่นภาษีด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพูดคุยกันมาเรียนรู้กันไปเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มันมีข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดใบกำกับภาษีปลอมโกงภาษีก็มีนะคะอันนี้ซึ่งรัฐเองเนี่ยเสียหายเป็นพันล้านเลยทีเดียวนอกจากนั้นมันยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสำคัญเอ่อน่าสนใจนะคะก็คือเรื่องของการที่เราไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วปรากฏเอ่อปรากฏว่าร้านค้าเนี่ยนะคะมีการบวกแวตเข้าไปอีกโอ้โหตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะคะแล้วก็เป็นข่าวที่เอ่อคนพูดกันเยอะมากๆเจ้าของร้านเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของภาษีอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องความละเอียดอ่อนคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้แนนอยู่กับพี่ตั้นนะคะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะภาษีเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่างแรกเลยให้พี่ตั้นอธิบายนิดนึงแล้วกันบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าไอ้ภาษีเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวกับเรายังไงคะ
ครับ ครับกฎเอ่อกฎหมายภาษีเนี่ยก็เป็นกฎหมายที่กำหนดอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คือฝ่ายรัฐ กับ หน้าที่ของประชาชน
ค่ะ
ประชาชนก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษี ซึ่งหมายความว่าทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา
อืม
มีหน้าที่ทางกฎหมายต้องเสียภาษี เพื่อให้รัฐเนี่ยนำเงินเหล่านี้ไปเป็นรายได้ในการใช้พัฒนาประเทศในด้านต่าง
จริงๆเราเองเนี่ยจะต้องเสียภาษีคือจริงๆแล้วมันมีทั้งภาษีที่เป็นประเภทภาษีทางตรงแล้วก็ภาษีทางอ้อมด้วยถูกต้องไหมคะอะไรคือเป็นภาษีทางตรงอะไรคือภาษีทางอ้อมคะพี่ตั้น
ๆครับ ใช่ครับ ภาษีทางตรงเนี่ยมันก็คือภาษีที่ เราต้องเสียภาษีโดยตรงเลยจะผลักภาระให้คนอื่นไม่ได้
อา
เช่นภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลธรรมดา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาษีโรงเรือนให้คนอื่นจ่ายได้ไหมไม่ได้นะครับเหล่านี้นะครับที่ที่เราต้องต้องเป็นคนจ่ายเอง
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนภาษีทางอ้อมก็คือเป็นภาษีที่ภาครัฐเนี่ยเก็บจากการให้บริการทางการสินค้าและก็บริการต่างๆอย่างเช่นภาษีแวต
อืม ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาเราไปเข้าเขาเรียกว่าอะไรมินิมาร์ทเนี่ยต่างๆเนี่ยเราไปซื้อของมาจะโดนแวต
ค่ะ อา ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ภาษีทางอ้อมหรือภาษีสรรพสามิตอะไรต่างๆ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
พวกนี้นะคะก็จะต้องมีการ เอ่อ เก็บภาษีกับประชาชนด้วยบางทีเนี่ยเราจ่ายเงินไปทุกวันเราไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีไปแล้ว
ใช่ ใช่
บางคนเนี่ยไปซื้อของตามร้านค้าธรรมดาปรากฏว่ามีบิลออกมาบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยคนที่ไม่เคยโดนก็คิดว่า
ใช่
เอ๊ะ ทำไมฉันจะต้องเสียด้วยเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่างเรื่องของการเสียภาษีเนี่ยคุณผู้ชมในเมื่อเรามีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีแล้วเนี่ยนะคะ ถ้ามีการหลบเลี่ยง มีการปลอมใบกำกับภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนค่ะ เมื่อมีกฎหมายรองรับ เราก็ต้องมีความรับผิดทางกฎหมาย ทีนี้เรื่องของกฎหมายที่รองรับเกี่ยวกับภาษีใช้กี่ฉบับคะตอนนี้
คือภาษีเนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมากแต่กฎหมายหลักๆเลยก็มี
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่ามวลรัชดากรอันนี้ก็คือ
ค่ะ
กรมสรรพากรเป็นผู้รับผิดชอบ
ค่ะ
ก็ภาษีต่างๆส่วนใหญ่จะกรมสรรพากรนี่แหละกับพระราชบัญญัติสรรพสามิต
ค่ะ
อันนี้ก็คือกรมสรรพสามิตรับผิดชอบหน้าที่เก็บของกรมสรรพสามิตเก็บไป
ค่ะ ค่ะ
<coughs> อันสุดท้ายนะครับที่สามก็คือหน่วย
เอ่อ ศุลกากรไหมคะ
ศุลกากรเออศุลกากรที่เวลาสินค้านำเข้าจากต่างประเทศต่างๆศุลกากรก็จะเป็นคนเก็บก็คือพระราชบัญญัติศุลกากร
อืม อา เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วก็มีอยู่สาม
ใช่
อย่างก็คือประมวลรัษฎากร มีพรบสรรพสามิต แล้วก็ศุลกากร
ครับ
ศุลกากรก็เป็นพวกภาษีนำเข้าส่งออกประมาณนี้อ่า
ใช่ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีของฝ่ายปกครองหรือหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆมีหน้าที่เก็บภาษีโรงเรือน
ค่ะ ค่ะ อืม
ภาษี ที่ดินอะไรต่างๆก็เกี่ยวข้องหมดเลยกรมที่ดินก็เกี่ยวแต่ไม่ได้มีหน้าที่หลักนั่นเองจะเพราะหน้าที่ที่ตัวเองมีหน้าที่โดยตรง
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ เรารู้และหลักๆมีกฎหมายอะไรมาใช้บ้างนะคะ แล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเสียภาษีเนี่ยทุกคนนะคะ พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ทีนี้หลักๆแล้วไอ้ภาษีที่เก็บไปเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรคะ ทำไมรัฐถึงเก็บไป บางทีเนี่ยโอ้โหภาษีอย่างที่บอกไป ถ้าเป็นภาษีทางตรงก็มีทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แน่นอนใครที่มีเงินได้ มีเงินเดือน มีการรับจ้างทำของหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาง่ายๆว่ามีเงินได้เข้ากระเป๋าเนี่ย ในหนึ่งปีคุณต้องเสียภาษี
ครับ
นิติบุคคลก็เหมือนกัน ในเมื่อคุณเปิดบริษัทแล้ว คุณมีรายได้เข้าบริษัท คุณก็ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกัน ดิน ภาษีโรงเรือน หรือแม้แต่กระทั่งภาษีที่ต้องเสียเรื่องของมรดก
ใช่
อ่า ทีนี้คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวมา เอ่อ เรียนรู้กันสักนิดนึงว่าอย่างไอ้ภาษีนิติบุคคลที่เราต้องเสียเนี่ยนะคะ กับ เอ่อ ภาษีบุคคลธรรมดา มันมีความแตกต่างกันยังไงคะ ในเรื่องของฐานภาษี
ครับภาษีนิติบุคคลเนี่ยจะเสียภาษีจากกำไร กำไรสุทธิหมายถึงว่านิติบุคคลนั้นเนี่ยจะมีการซื้อสินค้าเข้ามา
ค่ะ
เสร็จปั๊บก็ผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายเพราะนั้นก็เอาต้นทุน นะครับลบจากกำไรหมายถึงว่าเวลาขายสินค้าได้ร้อยบาท
อืม ค่ะ
ต้นทุนคุณแปดสิบบาทก็เหลือกำไรเท่าไหร่ครับยี่สิบบาท
ค่ะ ยี่สิบอืม
เอากำไรยี่สิบบาทเนี่ยมาเสียภาษี
อ
ตามที่กฎหมายืกำหนด
ม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบนะครับก็ก็ถือว่าไม่สูงนะครับซึ่งภาษี ต่างกับภาษีบุคคลธรรมดา ภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่ไม่ได้มีการหักค่าใช้จ่ายแต่อาจจะมีส่วนลดส่วนลดที่กฎหมายกำหนดหรือค่าใช้จ่ายที่กฎหมายกำหนดบ้างบางตัวเจ็ดแปดตัวนะครับเอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้เท่านั้นหลังจากนั้นเสียเต็มเลยไม่ได้มองว่าเป็นกำไรนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าบุคคลธรรมดามันก็ต้องใช้หมดอยู่แล้วตามหลักนะมีรายได้มาก็ใช้หมดไปอะไรเงี้ยก็เสียภาษีจากหลังที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหลายแล้วก็ตามขั้นบันได
อืม ค่ะ
นะครับเริ่มตั้งแต่แสนห้าบาทแสนห้าหมื่นบาทแรกเนี่ย
อืม
ยกเว้นให้รัฐยกเว้นให้จริงๆก็ต้องเสียนะแต่ยกเว้นให้ถ้าเกินแสนห้าไปก็ไล่เลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงภาษีสูงสุดก็ถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม จริงๆเนี่ย คือถ้าเกิดคนที่ยื่นภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะ คือในแต่ละปีที่ต้องยื่นเนี่ย ถ้าคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่ได้มีการหักค่าลดหย่อนอะไรเลยเนี่ย บางทีเสียทีนึง <chuckles> เหงื่อตกเหมือนกันนะคะ <chuckles>
เยอะครับ ถ้าสมมุติรายได้เกินหนึ่งล้านก็อาจจะเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มากกว่านิติบุคคลอีกเห็นปะ ถ้ารายได้แต่ทีนี้ว่าภาษีขั้นบันไดเนี่ยอย่าไปคิดว่าเอ้ยรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วสมมุติเหลือสองล้านฐานภาษีอยู่ที่
อืม
เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาสองล้านตั้ง คูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกดเปอร์เซ็นต์ออกมาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นขั้น ชุดแรกเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไปก้อนหนึ่งก่อน <laughs> นะนี่คิดอย่างนี้ชุดที่สองเสีย
อา ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปก้อนหนึ่ง
อืม
ชุดที่สามเสีย สิบห้า เอาไปก้อนหนึ่งอย่างนี้ครับมันคิดเป็นก้อนก้อนก้อนไม่ใช่ว่าเอาตัวนั้นตั้งและคูณด้วยอัตราภาษีสูงสุดไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืมส่วน
ครับ
ส่วนมากนะคะ คนที่มีฐานเงินเดือนพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ย ถ้าจะเสียภาษีก็น่าจะอยู่ใน ในเรทประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แสนห้าถึงสามแสนอันเนี้ยก็จะเอามาคำนวณ
ใช่ครับ
ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
น่าจะแม็กซ์สุดเนี่ยตรงฐานฐานภาษีเนี้ยน่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้านั้นถ้านั้นจำไม่ผิดจะประมาณ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาท เพราะก้อน เจ็ดพันห้าร้อย
ก้อนเนี้ย
บาทเนี้ยเราต้องพักไว้ก่อน ถ้าเกิน
ใช่
สามแสนหนึ่ง บาทขึ้นไป ตรงเนี้ย สามแสนหนึ่ง บาทขึ้นไป ไปจนถึงนั้นไม่แน่ใจว่าห้าแสนหรือเปล่าอันเนี้ยจะต้องคิดเป็นอีก
ห้าแสนห้าแสนครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะคะ คือตรงเนี้ยถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ก็ต้องเอามาบวกกับก้อนแรกคือ เจ็ดพันห้าร้อย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะคะ
ก้อนแรกใช่ครับ
เขาก็จะมีวิธีในเรื่องของ เอ่อ การหักค่าลดหย่อน
ครับ
อย่างเช่นใครมีลูก อันนี้บุตรเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็จะได้หักค่าลดหย่อนไปแต่นั้นจำไม่ได้แล้วพี่ตั้น
สามคนละหกหมื่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ได้คนละ หกหมื่น
หกหมื่น
คือ
พ่อแม่อีกคนละสามหมื่น
อ
คืรับ
มแต่พ่อแม่นี่ต้องอยู่ในข่ายที่เขาไม่มีรายได้ด้วยหรือเปล่าคะแล้วอายุ
ถูกต้องครับพ่อแม่ต้องต้องต้องไม่มีรายได้ไม่มีไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเงี้ยครับถ้าพ่อแม่มีรายได้ต้องเสียยื่นภาษีด้วยตัวเองก็จะไปหักลดหย่อนไม่ได้
อืม แหม คุณผู้ชมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs>
น่าจะเฉพาะเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เราจะต้องเสียในแต่ละปีเนี่ยนะคะ มันน่าคุยนะ เฉพาะแบบเรื่องนี้เนี่ยเราน่าจะคุยกันไม่รู้ว่า
ใช่
อี พี นึงเนี่ยจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจหมดหรือเปล่านะคะ
ใช่
แต่อันนี้อธิบายเป็นภาพกว้างๆไปก่อนละกันสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หน้าที่ที่จะต้องเสียในแต่ละปีคือระยะเวลาที่เราจะต้องยื่น เราจะต้องยื่นช่วงไหนคะ
ครับ ครับก็ถ้าบุคคลธรรมดาก็หนึ่งมกราจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาของปีนั้น
ค่ะ
เอารายได้หักทุกอย่างเลยนะเคลียร์ในบัญชีปีนั้นให้หมดแล้วไปยื่นภายในเดือนมีนาของปีถัดไป
ค่ะ แล้วถ้า ถ้าเรายื่นหลังมีนาล่ะคะ
ก็จะโดนถือว่ายื่นภาษีล่าช้า
โดนเสียค่าปรับไหมคะ
ก็โดนโดนค่าปรับใช่ครับ
อ๋อ แล้ว แล้วหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเราไปยื่นแล้ว แต่เรายังไม่ได้จ่ายเงินค่าภาษี อันนี้มีมี
ก็ไม่มีไม่มีปัญหาเพราะอยู่ระหว่างการโต้แย้งกันบางทีเจ้าที่เขาอาจจะมองเฮ้ยเราสงสัยนะไอ้ตรงนี้มันลดหย่อนจริงไหมเยอะไหมขอหลักฐานเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในการยื่นทีแรกเนี่ยเราก็ต้องจ่ายไปก่อนชุดหนึ่งเนอะว่า
อืม อืม
จ่ายเลยเพราะเวลาการยื่นก็คือต้องจ่ายเลย
อืม
พอเจ้าที่เขาสงสัยหรือต้องการหลักฐานเพิ่มเขาก็จะขอข้อมูลเพิ่มพอขอข้อมูลเพิ่มมาเราส่งให้ไปเจ้าที่ก็จะฟันธงมาว่าตกลงว่าคุณยื่นตรงนี้ผิดพลาดนะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีกเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ค่อยไปจ่ายเพิ่ม
อืม
ครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจย้อนหลังได้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่ยื่น
ใช่ ถูกต้องครับเขาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้ประเมิน
อืม
ประเมินภาษีเราไม่ใช่คนประเมินนะเรามีหน้าที่ชี้แจง
ค่ะ อืม
รายได้ทั้งหมดรายจ่ายทั้งหมดลดหย่อนทั้งหมดให้เจ้าที่ดูและเจ้าที่เขาจะประเมินให้เราทราบเองว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่
อืม อืม
ครับถ้าเกิดว่าเจ้าที่ประเมินแล้วเราไม่เห็นด้วยเราก็อุทธรณ์ไปนะครับอุทธรณ์แล้วสมมุติว่าฟังขึ้นอ่ะก็ถือว่าเราชนะถ้าฟังไม่ขึ้นก็ถือว่าเขาตีตกยกคำร้องเราก็เราก็ไปฟ้องศาลได้ศาลภาษี
อืมแต่ก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า
ครับ ยังไม่รู้ผมมาต้อง ไม่ถ้าถ้าอย่างแนนนี้รายได้เดือนละล้านก็ปีหนึ่งสิบสองล้านก็ก็อาจจะคุ้มไงเพราะภาษีมันเยอะไง
สาธุ <laughs> เอ้ย มันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะพี่ตั้นแหม
<chuckles>
หาเช้ากินค่ำปกติทั่วไปก็ยื่นภาษีแบบคนปกติทั่วไปนี่แหละคุณผู้ชม แต่ว่าเรื่องเนี้ยจริงๆมันน่าสนใจนะคะ ไว้คงต้องมีโอกาสนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจกันสำหรับใครที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เพราะช่วงนี้ก็ปลายปีแล้ว คิดว่ายังไงเนี่ยน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ครับ
แต่มันมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล อันนี้แหละมันมีเรื่องราว เอ่อ ภาษีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นพรบศุลกากรเองหรือว่าสรรพสามิตเอง แล้วก็เรื่องของการจดทะเบียนพพสองศูนย์หรือว่าการเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาปราบปรามเยอะมากเกี่ยวกับพวกแก๊งหรือว่าพวก เอ่อ เครือข่ายที่เขาเรียกว่าโกงเงินภาษี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่ารัฐเนี่ยนะคะต้องเสียรายได้
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยไปทลายเครือข่ายนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่ารัฐเนี่ยเสียหายไปเป็นพันล้านเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้มา เอ่อ เดี๋ยวมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาษี เอ่อ มูลค่าเพิ่ม แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักสักครู่ก่อน พาคุณผู้ชมไป เอ่อ ติดตามกฎหมายแปลกรอบโลกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของการจดทะเบียนพพสองศูนย์กันค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ห้ามขับรถแล้วคุยโทรศัพท์แม้จะใช้บลูทูธในบางกรณีก็ตาม ผู้ขับขี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ใช้โทรศัพท์ แม้จะแค่กดรับสายโดยไม่ใช้อุปกรณ์แบบแฮนด์ฟรีอาจถูกปรับได้ หรืออาจโดนปรับ สามพัน ถึง เก้าพัน เหรียญไต้หวัน เพราะรัฐบาลมองว่าเป็นการเสียสมาธิ และแม้เพียงเล็กน้อยในขณะขับขี่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
เรามาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียน แวต นะคะ หรือว่า พพสองศูนย์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของนิติบุคคล ใครที่เปิดบริษัท
ครับ
ใครที่จะขายสินค้าหรือบริการเนี่ย มักจะต้องจด แวต ด้วย นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องมีการเสียภาษีให้กับสรรพากร
ครับ
นะคะ คืออันนี้เนี่ยมัน มันมีความสำคัญยังไงคะ แล้วบริษัททุกบริษัทจำเป็นที่จะต้องจด พพสองศูนย์ ไหม ร้านค้าสามารถที่จะจดได้หรือเปล่า
ครับ คือบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่มีรายได้นะครับ ต่อปีภาษีนะครับ เกินล้านแปดเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องจดภาษี อันนี้กฎหมายบังคับต้องจดเลย
อืม
แต่ถ้าบางคนไม่ถึง
ค่ะ
ไม่ถึงอยากจดก็จดได้ครับ ไม่มีปัญหารัฐพร้อมที่จะจด เพราะรัฐไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
นะครับ แต่ทีนี้ถ้าใครที่ถึงล้านแปดเกินล้านแปดขึ้นไปเนี่ย อันนี้กฎหมายบังคับต้องจด แล้วพอจดปั๊บต่อไปรายได้ คุณมีอะไรเท่าไหร่แล้วแต่คุณต้องบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอ
ทีนี้พอจดไปแล้วเนี่ย หน้าที่ของคนที่จดจะต้องทำยังไงบ้างคะ หน้าที่ในการยื่นภาษีอะไรแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ?
ต้องยื่นภาษีเสมือนว่าเป็นภาษีแบบนิติบุคคลเลยนะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ต้องมีการยื่นภาษีอย่างต่อเนื่องรายงานไปเรื่อยๆว่าทุกทุกเดือนนะครับ
อา
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีถ้าถ้าไปดูประมวลรัชดากรมาตรา
ค่ะ
สี่สิบ วงเล็บแปดเนี่ยเขาเรียกว่าการเสียภาษีแบบเหมา
ค่ะ
แบบเหมานี่คือใช้กันเยอะนะครับ พวกดาราพวกรายได้ส่วนตัวเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่รู้รายได้เท่าไหร่ก็เลยใช้ภาษีแบบเหมา
อืม
พอแบบเหมาปั๊บมันสามารถหักค่าใช้จ่ายคล้ายๆนิติบุคคลไง
อืม
มันก็เอาค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยมาเสียภาษีมาหักค่าใช้จ่ายได้ และเสียภาษีเฉพาะส่วนที่เป็นกำไรเหมือนนิติบุคคลก็แต่เงื่อนไขในการที่คุณจะเข้ามาตรา
อืม <clears throat>
สี่สิบ วงเล็บแปดเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น
อืม
ถึงจะจะเข้าเงื่อนไขได้
อืมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดจดภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้วแน่นอนว่าในแต่ละเดือนต้องรายงาน
ครับ ใช่ครับ
ให้กับสรรพากรทราบในทุกๆเดือน
ใช่ครับ
ก็คือเรื่องของภาษีซื้อและภาษีขายหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะคะ ภาษีซื้อภาษีขายว่าคืออะไร
ครับ ครับ
เออ
ภาษีซื้อภาษีซื้อหมายถึงว่าเราซื้อสินค้ามาเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็ต้องจ่ายภาษีด้วยถูกต้องไหมครับเวลาเราซื้อสินค้าเราจ่ายเงินไปเราก็ขอใบกำกับภาษีมา
อืม ค่ะ
ก็ที่ภาษีซื้อแล้วก็มามามาเก็บไว้ที่บริษัทแล้วก็รวบรวมไว้ฝ่ายบัญชี
อืม
ก็เตรียมไว้เพื่อจะรายงานสรรพากรภาษีขายก็คือภาษีที่เราขายแล้วเราก็จดหักภาษีหน้าที่จ่าย
อา
ก็เอามารวมกันไงแล้วก็มา balance การสุดท้ายมีส่วนต่างเท่าไหร่นั่นคือกำไรหรือขาดทุนแล้วก็ไปขอภาษีคืนถ้าภาษีขายมันเยอะกว่าเราต้องจ่ายสรรพากรเพิ่มถูกต้องไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าภาษีซื้อเนี่ยเราจ่ายไปเยอะกว่าเราขอคืนได้
อืม อา ก็คือว่าเป็นเครดิตภาษีเอาไว้หักในเดือนถัดไปนั่นเองคือจริงๆต้องบอกว่านิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนหรือว่าใครก็แล้วแต่เหมือนที่พี่ตั้นบอกว่าจริงๆถ้ารายได้ไม่ถึงล้านแปดแต่ถ้าคุณอยากจะจด
ครับ ใช่ครับ
แวต อันนี้ก็สามารถทำได้ แต่หน้าที่ของคุณที่มีแน่ๆแล้วคือจะต้องยื่นภาษีในทุกๆเดือน คือมันมีข่าว
ใช่ใช่
มันมีข่าวออกมาคุณผู้ชมค่ะ มันมีเจ้าของร้านเครื่องสำอางเนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์ คือเธอมีการเอ่อออกบิลใบกำกับภาษีสำหรับลูกค้าที่ซื้อคนละครึ่ง อ่า ทีนี้ลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมพอใช้คนละครึ่งแล้วมาบวกไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาจดภพสองศูนย์แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องนำส่งให้กับสรรพากร
ครับ
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วคนที่จดก็คือต้องนำส่งทุกเดือน
ครับ
แล้วเปรียบเทียบตัวเลขให้คุณผู้ชม ง่ายๆเลยละกัน สมมุติว่าเดือนนี้เราซื้อ เราซื้อมาอาจจะเสียภาษีไป หนึ่งพัน บาท
ครับ
แต่เราขายไปเราเสียภาษีแค่ แค่ เจ็ดร้อย บาท ก็เลยเอามาหักลบกัน เพราะฉะนั้นจะมีเครดิตภาษียกไปปีหน้าเนี่ยประมาณ เอ่อ ยกไปเดือนหน้าเนี่ย สามร้อย บาท
ใช่
อ่า มันก็เป็นแบบนี้ในทุกๆเดือนนะคะทีนี้นอกจากเรื่องของ
ครับ ครับ
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เรื่องของบริษัทยังมีภาษีอะไรที่ต้องระมัดระวังด้วยไหมคะ
ก็ภาษีนิติบุคคลยังไงก็ต้องยื่นอยู่แล้วครับไอ้ส่วนส่วนตรงนั้นนะครับ ก็ยื่นปกติไป และส่วนภาษีแวตก็ส่วนหนึ่งต่างหากนะครับ ของบริษัทนะครับ
ทีนี้มันจะมีเรื่องนึงค่ะ คือ เอ่อ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ มีการไปจับกลุ่มแก๊งหนึ่ง คือเขาเป็นแบบ <tsk> เขา เขารวมตัวกัน แล้วก็เหมือนกับจดบริษัทขึ้นมา แล้วก็มีการ
ครับ
เอ่อ ขายสินค้าออกไปยังต่างประเทศ ส่งออกสินค้าออกไปต่างประเทศ ให้สินค้าเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้น เขาจะได้เสียภาษีเนี่ย คือหมายถึงว่าเอาภาษีมาหักลบเนี่ยได้ในจำนวนที่เยอะขึ้น โดยที่ โดยที่ภาษีที่เขา เอ่อ สินค้าที่เขาส่งออกไปเนี่ย มันได้รับยกเว้นในเรื่องของอากร ก็คือการส่งออกสินค้าตรงนี้เนี่ยคือจริงๆไม่รู้ว่ามันมีวิธีหน่วยงานมีวิธีระวัง
ครับ คืออย่างนี้ครับ
เรื่องนี้ยังไงบ้าง
อันเนี้ยผมอธิบายเพิ่มนิดนึงบางทีเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงมันเอ๊ะแล้วมันทำไมเกี่ยวข้องกับภาษี
เออ
คือเทคนิคของผู้กระทำผิดเนี่ยครับ สมมุติว่ายอดเขาส่งออกเนี่ย แค่ปีหนึ่งเนี่ยร้อยล้าน
ค่ะ
สมมุตินะปีร้อยล้านร้อยล้านปั๊บเขาก็มีภาษีขายอยู่ที่ที่ร้อยล้านถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เขาไปทำว่าขายทั้งหมดเท่าไหร่ครับพันล้านสมมติ
อืม
เพราะนั้นขายพันล้านเขาก็เลยมีภาษีที่ส่งออกไปก่อนเนี่ยพันล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นยอดส่วนต่างตรงนี้มันไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
แต่ตัวเองเสียภาษีไปแล้วไง
ค่ะ
ก็เลยไปขอภาษีส่วนต่างเนี่ยคืน
คืน อื
นี่ไง
ม
มันเกิดตรงนี้ขายขอภาษีคืนจากสรรพากร
ค่ะ
ซึ่งหลักการแล้วผมมองว่าสรรพากรเนี่ยเจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ยเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชำนาญการพิเศษเรื่องภาษี
<chuckles> ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรที่ผิดปกติ
ค่ะ
ไม่รอดมือหรอกครับ
อืม
เนี่ยไหมครับอย่างเคสประเภทนี้เกิดขึ้นเพราะมันจะมีอะไรที่ที่เข้ามาแทรกแซงทำให้การมองเห็นมันหายไปบางส่วนก็เลยมองจับผิดไม่ได้
<clears throat> ค่ะ อา
เพราะเพราะอย่าลืมว่าก็ภาษีออกนอกประเทศได้กรรมยกเว้นไงแต่คุณโดนไปแล้วคุณขอคืนได้ครับ
อืม
นั่นแหละครับ
ทีนี้เคสอย่างงี้เนี่ย เขามีความรับผิดในทางกฎหมายยังไงคะพี่ตั้น
โอ้โทษสูงด้วยครับโทษจำคุกสิบปีเลยนะ
อืม
ในโทษปรับไม่ต้องคุยมหาศาลเลยถึงขั้นล้มละลายได้คดีประเภทนี้คือส่วนใหญ่ฟ้องล้มละลายหมด
อืม
เพราะเพราะสรรพากรจะฟ้องล้มละลายแล้วก็จ่ายเอายึดทรัพย์มาขายเอาภาษีคืนนี่ถือว่าเป็นการฉ้อโกงภาษีนะครับ
อืม
ฉ้อโกงภาษีรัฐรัฐเป็นผู้เสียหาย
แล้วจริง ๆ มันน่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งด้วย ก็คือเรื่องของการเปิดใบกำกับภาษี ซึ่งอาจจะเปิดโดยไม่เป็นความจริง เพราะว่าราคาสินค้าและบริการเขาอาจจะบวกเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว หรืออาจจะ เปิดทิ้งหรืออะไรต่างๆนานา อันนี้ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าไอ้เรื่องใบกำกับภาษีที่เปิดเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริง อันนี้มีความผิดยังไงคะ
คือคืออย่างนี้ครับถ้าเปิดไม่จริงเนี่ยผู้ใช้บริการจะต้องรู้จริงป่ะ
ค่ะ
เปิดเกินความจริงแสดงว่าผู้ใช้บริการจ่ายหนึ่งร้อยแต่เขาไปเปิดสองร้อยบาท
อืม
ถือว่ามีการใช้บริการสองร้อยบาทเกินจริงผู้ใช้บริการคุณต้องจ่ายสองร้อยนะแล้วก็รายได้บริษัทต้องเกิดขึ้นสองร้อยบริษัทก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินตรงนี้
ทีนี้ไอ้แก๊งนี้เนี่ยมันอย่างนี้เลยค่ะ คือบริษัท A เปิดใบกำกับภาษีออกให้บริษัท B สองบริษัทนี้รู้กันเพราะเป็นญาติกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับคือร่วมมือกันอ่ะก็ผิดทั้งคู่
ครับครับ ร่วมมือกันใช่ ใช่ใช่ผิดทั้งคู่ครับ
อ่า เรื่องใบกำกับภาษีอันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอกสารก็เป็นความผิดอีกเรื่องนึงโทษหนักไหมคะ
ครับ ใช่ ครับลักษณะอย่างเงี้ยถ้าปลอมหรือทำข้อมูลเท็จ
ค่ะ
โทษก็อย่างเดียวกันนะสิบปีแล้วก็ปรับมหาศาลเหมือนกันนะครับกรณีทำแบบนี้สองบริษัทเนี่ย
อืม ค่ะ
บริษัทหนึ่งเนี่ยจะต้องไม่ยื่นเอกสารชุดนั้นถ้ายื่นมันกลายเป็นบริษัทนั้นก็ต้องไปเสียภาษีของตัวเองต่างหากไงเพราะอย่าลืมว่าหลักการของภาษีเนี่ยมันไปร้อยหนึ่งก็ต้องกลับร้อยหนึ่ง
ค่ะ
หลักการอยู่แค่นี้ถ้าไอเนี่ยไปร้อยหนึ่งแต่ไม่มีกลับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยโดดๆอยู่คนเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทนั้นก็จะมีปัญหา
พอเวลาทำบ่อยๆเข้าหรือยอดสูงๆเข้าแน่นอนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องมาทำการตรวจสอบ
ใช่ครับ
เพราะมันอาจจะมีการตรวจสอบกระทบยอดกันได้ในแต่ละเดือนในแต่ละปี
คือคือเรื่องนี้มันมันผมมองว่ามันจับผิดจับไม่ยากหรอกเพราะการขอคืนภาษีนี่เป็นเรื่องหินมาก
อืม ค่ะ <chuckles>
เรื่องยากเวลาเสียได้ง่ายมาก
จริง จริง
เวลาจะขอคืนภาษีสักห้าบาทสิบบาทเนี่ยโอ้โหต้องสอบละเอียดยิบเลยแล้วบริษัทขอคืนระดับหลักล้านเนี่ยจะต้องขนาดไหนอะ
คือส่วนใหญ่ถ้ายกภาษีไปเป็นเครดิตสำหรับเดือนถัดไปเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะเราไม่ได้ตรวจสอบ
ใช่
แต่ถ้าขอคืนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
เรียบร้อยเลย
ครับย้อนหลังเลย
<chuckles> แล้วไอ้ย้อนหลังนี้โดนเยอะไหมคะ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรวจสอบย้อนหลังแล้วเห็นว่าเราปกปิดภาษีหลีกเลี่ยงจ่ายไม่ตรงจ่ายไม่ครบ
ดูเขาจะดูที่เจตนาพอตรวจย้อนหลังพบข้อบกพร่องความผิดเนี่ยเขาจะมองเลยว่าเกิดจากเจตนาหรือหรือความบกพร่องโดยบริสุทธิ์ใจถ้าบกพร่องหลงลืมโดยบริสุทธิ์ใจเขาก็จะไม่เก็บอะไรเพิ่มหรอกก็คุณก็จ่ายส่วนที่ที่ลืมไปเอามาก็ได้แต่ถ้าดูแล้วเจตนามันก็อาจจะต้องโดนปรับเพิ่มห้าเท่าสิบเท่าอะไรว่าไป
อืม อืม
นะครับ
แสดงว่าอันนี้เนี่ยต้องมีเสียค่าปรับด้วย
ใช่ครับ
ก็คือมีเบี้ยปรับ แต่เห็นว่าจริงๆแล้วสรรพากรเขาจะมีคิดเรื่องของเงินเพิ่มด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ใน ในเรื่องของภาษีที่ ที่เราแบบว่าอาจจะจ่ายล่าช้า หรือไม่ได้จ่ายแบบนี้ต้องระวังให้ดี เพราะว่าคิดหลายอย่าง
ครับ
ค่าปรับแบบด้วย
ครับ
ถ้าเรายื่นช้าก็โดนค่าปรับแบบด้วย เออ
ใช่
นิติบุคคลก็ส่วนหนึ่ง บุคคลธรรมดาก็ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ใครที่ได้ดู อี พี นี้ของเราอ่ะ แนนคิดว่าน่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ การใช้จ่าย การคำนวณภาษี การยื่นภาษี แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ถือว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีจดหมายมา
ครับครับ
แล้วก็ถูกตรวจสอบในเรื่องของการ
ครับ
เอ่อ ยื่นภาษีเรื่องของหลักฐานต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่เรียกไปตรวจสอบเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นประชาชนได้รับมาน่าจะตกใจ อันนี้ต้องทำ <chuckles> ต้องทำตัวยังไงคะ
ก็ตกใจแต่ต้องต้องต้อง ปฏิบัติตามครับ
อ
อย่าปืล่อย
ม
ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนเดี๋ยวจะเดือดร้อนมากกว่านั้น
อ๋อ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนไม่รู้อะปล่อย เฮ้ย ฉันก็ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยปล่อยไปเลย
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาก็เดินเดินต่อ พอสรรพากรเขาเขาไม่จบอะครับมันหน่วยงานรัฐอยู่ดี พบการกระทำผิดแล้วละเลยกลายเป็นตัวเองก็จะเดือดร้อนแทนไงเขาก็ต้องปิดให้จ็อบงั้นให้จบว่าสรุปว่าจะยังไงตรวจสอบไม่มีความผิดก็ยุติไปตรวจสอบมีความผิดก็เก็บเพิ่มไปก็สองทาง
อืม อืม
แต่ถ้าเฉยไปก็เดี๋ยวก็โดนฟ้อง ฟ้องนะถ้ามีมูลค่ามันเยอะมากกว่ามูลค่าทรัพย์สินก็อาจจะโดนฟ้องล้มละลายด้วย โดนฟ้องล้มละลายเพราะภาษีก็เยอะนะ ครับ
อืม จริงๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในเรื่องเกี่ยวกับแง่ของภาษีนี่ หลายคนโดนฟ้องล้มละลายไปเยอะเลยเหรอคะ
ใช่ครับเยอะครับเยอะครับ
อืม ก็คือว่าหลีกเลี่ยง จงใจหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงใช่ครับ
ทั้งทั้งบุคคลธรรมดาทั้งนิติบุคคลเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับเอ่อบุคคลธรรมดาเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยนิติบุคคลเนี่ยบางที ตั้งบริษัทมาเขาเรียกว่าเจตนาลวงอะเอามาตั้งลอยๆก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวก็โดนฟ้องล้มละลายเพราะว่า
อืม อืม
อย่าลืมว่านิติบุคคลเนี่ย รับผิดชอบแค่มูลค่าหุ้นที่ตัวเองซื้อเท่านั้นจริงไหม
อืม
เพราะนั้นพอนิติบุคคลล้มละลายก็ล้มไปไอ้ผู้ถือหุ้นต่างๆก็จ่ายเฉพาะส่วนที่ตัวเองซื้อหุ้นนั่นนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่านิติบุคคลมีการบริหารแบบทุจริตมันก็จะมีความผิดทางอาญาเข้าไปเกี่ยวข้องอีกนะครับ
อืม หมายถึงว่าความผิดทางอาญานี่ต้องรับผิดอะไรคะ
ก็ก็คือมีความผิดฐานที่คุณบริหารบริษัทเจตนาที่จะ กระทำแบบนี้เพื่อให้บริษัทล้มละลาย นะครับก็คือพูดง่ายให้บริษัทเจ๊งโดยการหนีภาษีและการยักย้ายถ่ายเทเงินของบริษัทออกไปมันก็จะมีความผิดในส่วนนั้นอยู่
อืม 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 อืมแต่หลายครั้งที่เราเห็นข่าวนะ
ครับ
ที่เป็นข่าวดังๆอ่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การที่ซื้อรถมา
ครับ
รถหรูอะค่ะ ซื้อมารถนำเข้า ซื้อมาในราคาถูกบางทีเนี่ย พอเวลาถูกตรวจสอบเนี่ย มันถูกตรวจสอบย้อนหลังไปเยอะเลยนะ ทั้งบริษัทที่นำรถเข้า
ใช่
ทั้งคนที่ซื้อรถคันนั้นไป
ครับ
อันนี้คือต้องโดนหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อย่างลักษณะกรณีแบบนี้เนี่ย บริษัทก็คือต้องโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
ครับ
แล้วคนที่ซื้อรถไปโดนด้วยไหมคะ
คนที่ซื้อรถไปก็ต้องดูว่าเออซื้อไปในราคาที่ท้องตลาดและเสียภาษีหรือไม่
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทก็ต้อง ถ้าเกิดว่าคุณเสียภาษีโดนภาษีนะที่จ่ายด้วยถูกต้องไหมครับ
อืม
แล้วก็บริษัทไม่ยื่นก็บริษัทรับผิดชอบไปเอง
อืม
เพราะบริษัทคุณเก็บภาษีนะที่จ่ายไปแล้วคุณต้องยื่นต่อสรรพากรอยู่แล้ว เพื่อเอาเงินที่ภาษีเนี้ยไปให้สรรพากร
อืม อื
ครับ
ม อ่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามจากทางบ้านกันบ้างดีกว่าว่าวันนี้ที่ทางบ้านอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยากดูเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ค่ะพี่ตั้นมีความคิดเห็นว่ายังไงคะเพราะกรณีที่บอกว่าฉันไม่ได้มีรายได้เยอะฉันไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตรงนี้ทุกคนพูดได้หมด
อืม
เนี่ย <laughs> ไม่มีรายได้เยอะ แล้วคำว่ามีรายได้เยอะคือเท่าไหร่
อืม
จริงไหมครับ คนที่เสียภาษี คนที่มีรายได้ทุกคนกฎหมายบอกว่ามีหน้าที่ต้องเสียภาษีอยู่ในไหนเลยครับ
ค่ะ
อยู่ในรัฐธรรมนูญเลยนะครับ
อืม
หน้าที่ปวงชนชาวไทย กฎหมายใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เพราะนั้นจะเยอะหรือน้อยคุณต้องยื่น ยื่นแล้วคุณอาจจะไม่ต้องเสียก็เป็นเรื่องของคุณไป
อืม
แต่ยังไงคุณต้องยื่นเพราะนั้นเขาอ้างคำพูดนี้ ฟังไม่ขึ้น ถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าฟังไม่ขึ้น
อืม อ่ะ สุดท้ายนี้คุณผู้ชมคะ อยากให้พี่ตั้นสรุปสักเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของภาษีให้คุณผู้ชม เอ่อ ได้เข้าใจสักนิดนึงค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันเป็นยังไง มันดีขนาดไหน มันเสียอะไรบ้าง
ครับ เรื่องภาษีนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัว จะบอกว่าใกล้ตัวก็ยัง ยังไม่ใช่นัก จริงๆอยู่เรื่องอยู่ในตัวเลย เพราะทุกคนต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้เรื่องภาษี วางแผนทางภาษี การวางแผนแผนทางภาษีเนี่ยนะครับ ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงภาษีนะครับ เป็นการวางแผนที่ว่าตัวเองจะจ่ายภาษียังไงให้ถูกต้องตามกฎหมาย เอาส่วนลดหย่อน ส่วนหักค่าใช้จ่าย บุคคลธรรมดาตรงไหนมีสิทธิ์บ้างเรามาใช้ บางครั้งรายได้เป็นล้าน บุคคลธรรมดาเป็นล้านอาจจะไม่ต้องเสียภาษีเลยก็ได้
อืม
เพราะนั้นก็อยากให้ทุกท่านวางแผนภาษีเรียนรู้เรื่องภาษีใกล้ๆตัว มันจะมีประโยชน์กับเรา แล้วก็ไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงให้สุ่มเสี่ยงทางกฎหมายครับ
วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ตั้นค่ะ พันตำรวจเอกดอกเตอร์ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะ รองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพ กองบัญชาการศึกษาที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ตั้นค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการลงแล้วนะคะ แนนพร้อมพี่ตั้นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ